มื้อได้หยังแหน่ หลังจากไปกรมแรงงานไปเบิ่งโรงเรียน ไปถ่ายเอกสารไปเอาทะเบียนบ้านแล้วก็ได้นี่ค่ะผ้าปูโต๊ะใหม่นะคะ สวยขึ้นไหม ของเก่าไม่ได้ทิ้งนะคะ เก็บไว้จะไปปูข้างนอกช่วงหน้าร้อนนะคะ เนี่ยสวยบ่ก็พอใช้ได้อยู่เนาะ ปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนของใหม่เข้าบ้านบ้าง ความสวยงามในตาแม่น้อยบ่ได้ซื้อแพงหรอกค่ะซื้อเบิดนี่เจ็ดสิบโคนนะคะ เพราะว่าจากร้อยห้าสิบเขาลดเหลือแบบ เม็ดละหกสิบโคน แม่น้อยซื้อมา ร้อยยี่สิบเซนติเมตร เป็นเงินเจ็ดสิบโคน เขาลด เกือบสองเท่าโตจ้ะ ก็เลยไปซื้อมาปูโต๊ะนะคะ ได้ยังไม่อีกก็ได้กับข้าวมาให้พ่อใหญ่กินนะคะ นี่จ้ะ อาหารบุฟเฟ่ต์กล่อง แล้วก็ได้มาอีกก็คือ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง สิ่งที่ได้มาอีกนะคะ ห้องนอนแม่ไหย่น้อยนี่แหละ มันบ่มีหม่องเก็บเสื้อกันหนาวนะคะ ทุกที่แม่น้อยจะไปพาดในเก้าอี้ ปลายเตียง ได้อันนี้มาค่ะ แนวห้อยเสื้อ ห้อยเสื้อห้อยกระเป๋านี่ค่ะ เป็นหม่องเก็บกระปอกกระเป๋า ห้อยเสื้อกันหนาวห้อยผ้าพันคอ เดี๋ยวก็สิเอากระเป๋ามาห้อยนี่กระเป๋าที่ใช้ประจำเดี๋ยวเราไปเอามาห้อยเลยดีกว่า เนาะ พ่อใหญ่ก็ ไปรับเมียมาแล้วก็นั่งตีไพ่แตะๆอยู่พู้นนะคะ ปิดไฟพักผ่อนก่อนเออ อิ่มมาแล้ว บุฟเฟ่ อาหารก็ซื้อมาให้พ่อใหญ่แล้วเนาะไปห้องนอนแม่ใหญ่น้อยดีกว่า นี่จ้ะที่แม่น้อยซื้อมานะคะ นี่ค่ะ ไปข้างนอกมากก็ได้ห้อยแต๊บโลด เนาะ วัดไปก็ได้เอากระเป๋าไปปุ๊บคล้องคอใส่เสื้อกันหนาวไปสิใส่ตัวใดก็เลือกใส่มันก็สะดวกสบาย แต่ก่อนบ่มีค่ะ มันบ่มีแม่น้อยก็ เวลาเลิกเวลากลับมาจากข้างนอกก็มาพาดนี่แน่พาดขอบเตียงแน่ พาดเก้าอี้แน่เนาะ อันที่ซื้อนี่เขาขายสามร้อยห้าสิบแต่ว่าอันเขาลดราคาเหลือร้อยห้าสิบเขาสิปิดร้านแล้วนะนะคะไปซื้อร้านแขก นี่ตรงนี้ก็มีหอยนะคะข้างล่างใช่ละเห็นบ่ เสื้อผ้ามันหลายค่ะ ข้างล่างก็มีหอย มีหลายชั้นค่ะเอาหอยซ้อนกันได้อีกนะคะ หอยต่อต่อลงมาอีก นี่เป็นเสื้อผ้าสำหรับใส่หน้าหนาว เดี๋ยวพอหมดหนาวกะหมดหิมะกะได้ซักซุมนี้เอาไปแขวนไว้ในห้องเก็บของ แล้วก็เอาเสื้อบาง พวกนี้ออกมาใส่เริ่มเอามาใส่เป็นบางมื้อแล้วนะคะ เสื้อบาง ส่วนซุมหนาๆก็เดี๋ยวเอากลับไป นี่แหละค่ะหนึ่งมื้อไปใส่มาแน่ ได้ยังแน่ บาดนี้ก็สิพักผ่อนก่อนนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บๆ